การบันทึกเสียงของเราเข้าไปในวิดีโอนะคะ ก็คือการพากย์เสียงแล้วก็การดัดแปลงเสียงของเรานะคะ ก่อนอื่นนะคะ การที่เราจะพากย์เสียงนะคะ เราต้องเข้าไปในตัวโปรแกรมก่อนนะคะ พอเราเข้าไปที่โปรแกรมแล้วนะคะ ให้เราสังเกตนะคะ ตรงฝั่งเครื่องมือนะคะ ที่เป็นวงกลมนะคะ มันจะมีที่เป็นรูปไมค์อยู่นะคะ รูปไมค์ตัวนี้เราจะใช้ในการบันทึกเสียงนะคะ เราก็กดไปที่รูปไมค์เลยนะคะ มันก็จะเข้ามาที่โปรแกรมถามว่าพร้อมที่จะบันทึกนะคะ ถ้าเราเริ่มบันทึกเสียงเราก็กดที่คำว่าเริ่มนะคะ ถ้าเรากดเริ่มเสียงเริ่มบันทึกเสียงปุ๊บสังเกตนะคะว่าเดี๋ยวตัวหัวอ่านสีแดงมันจะวิ่งไปเรื่อยๆนะคะ นั่นคือการบันทึกเสียงของเรา เดี๋ยวนุกจะขออนุญาตบันทึกบันทึกเสียงลงไปในคลิปวิดีโอตัวนี้นะคะ เดี๋ยวนุกจะกดเริ่มเลยนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนนะคะ มาที่ร้านกาแฟชายทุ่งนะคะอ่ะสังเกตนะคะ พอเวลาเราบันทึกเสียงปุ๊บ เราบันทึกเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดคำว่าหยุดนะคะ เราต้องกดคำว่าหยุดนะคะ เราถึงจะได้มีไฟล์บันทึกเสียงนะ ถ้าเราไม่กดคำว่าหยุด จะไม่มีการบันทึกเสียงนะคะ พอเรากดคำว่าหยุดปุ๊บนะคะ เราจะเจอไฟล์สีม่วง ไฟล์สีม่วงตัวนี้คือไฟล์ที่เราบันทึกเสียงนะคะ เสร็จแล้วให้เรากดเครื่องหมายถูกนะคะอ่ะเสร็จเดี๋ยวนุกจะเลื่อนไฟล์มาที่ด้านหน้าแล้วเดี๋ยวนุกจะกดให้ฟังอีกทีนึงนะคะ ว่าเราบันทึกเสียงไปยังไงนะคะ
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนนะคะ
อ่ะ เห็นไหมคะ
มา
เมื่อมีการบันทึกเสียงเรียบร้อยแล้วนะคะ
ที่ร้าน
เมื่อมีการบันทึกเสียงเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นการดัดเสียงนะคะ อย่างบางคลิปวิดีโอนะคะ เดี๋ยวนุกจะเปิดให้ฟัง เนี่ย อย่างบางคลิปวิดีโอนะคะไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลง
กาแฟชายทุ่งนะคะเป็น
เสียงพูดนะคะ หรือว่าเสียงดนตรีนะคะ ที่เขาให้มากับคลิปนะคะ ถ้าเราห่วงเรื่องติดลิขสิทธิ์นะคะ อย่างสมมติบางทีเนี่ย เราไปเอาฉากหนังบางฉากมาเพื่อมาให้เป็นคำคมหรือข้อคิด แล้วเราห่วงเรื่องติดลิขสิทธิ์นะคะ เราก็กดไปที่คลิปนะคะ กดไปที่คลิปนะคะ แล้วก็พอขึ้นเครื่องมือฝั่งขวามือนะคะ ให้เราเลื่อนนะคะ เลื่อนไปหาเครื่องมือที่บอกว่าเครื่องเปลี่ยนเสียงนะคะ พอเราเข้าไปเครื่องเปลี่ยนเสียงแล้วนะคะ มันก็จะมีเสียงมากมายให้เราเลือกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงชิปมังเสียง robot นะคะ เราก็ไปเลือกเอานะคะ ว่าเราต้องการยังไง เดี๋ยวนุชจะกดเสียงชิปมังให้ฟังนะคะ อ่านะคะ หรือเสียง robot นะคะ เสียง robot นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเลือกเสียงอะไรแล้วนะคะ มันจะเป็นสีแดงให้กดเครื่องหมายถูกนะคะ แต่ถ้าเราไม่เลือกเสียงอะไร เราก็กดที่ normal เหมือนเดิมนะคะ อ่ะ แล้วเราก็กดเครื่องหมายถูกนะคะ
กาแฟชายทุ่งนะคะ
แค่นี้นะคะสำหรับเทคนิคการบันทึกเสียงหรือพากย์เสียง แล้วก็การเปลี่ยนเสียงในคลิปวิดีโอของเรานะคะ